ขอเชิญทุกท่านนั่งในท่าที่สบายนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกยาวช้าสัก2รอบค่ะ เสร็จแล้วขอให้ทุกท่านหายใจปราณ 848 5 รอบค่ะ ขอให้ทุกท่านสร้างเมอร์คาบ้าค่ะ และน้อมสนามพลัง แสงสีทองออกจากจักระ 4ค่ะ คลุมรอบทั้งตัว น้อมจักรวาลมาที่จักระ4น้อมจักรวาลมาที่จักระที่1หมุนจักรวาล ตามเข็มนาฬิกา น้อมจักรวาลมาที่จักระที่2หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา น้อมจักรวาลมาที่จักระที่3หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา น้อมจักรวาลมาที่จักระที่4หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา น้อมจักรวาลมาที่จักระที่5หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา น้อมจักรวาลมาที่จักระที่6หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา น้อมจักรวาลมาที่จักระที่7หมุนจักรวาลตามเข็มนาฬิกา เมื่อปั่นหมุน จักรวาลเต็มรอบแล้วเราจะส่งพลังงาน ขึ้นไป สู่พระผู้สร้างพระผู้สร้างจะส่งพลังงานแสงสีขาวเพชร ลงมาที่จักระที่7 6 5 4 3 2 1ทะลุลงไปสู่แม่ไกอา แม่ไกอาส่งพลังงานแสงสีทองขึ้นมาที่จักระที่1 2 3 4 5 6 7ทะลุขึ้นไปสู่จักรวาล ขอน้อมพลังงานสีเทอร์ควอยซ์ พลังงานของท่านฮานิเอล จักรวาลส่งพลังงานแสงสีเทอร์ควอยซ์ลงมาที่จักระที่7 6 5 4ทำความรู้สึกที่จักระที่4นะคะ เติมพลังงานสีเทอร์ควอยซ์ เข้าไปให้เต็มที่จักระ4ค่ะ ขอน้อมพลังงานแห่งพระผู้สร้างพลังงานแห่งครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พลังงานแห่งแสงสว่างแห่งการปกป้องรักษาของเราอาร์คแองเจิลทุกพระองค์ ขอน้อมแสงสว่างแห่งพระแม่อาร์ควีนาทูเลียนแห่งดาวอาคูรัส ขอน้อมพลังของท่านลอร์ดเอสตาและกองกำลังแห่งสภากาแล็กติก ขอน้อมแสงสว่างและกองกำลัง ของเหล่านักรบจากดาวโรบอททั้งหลาย ขอน้อมพลังงานแห่งท่านฮานิเอล มาสร้างโดมคริสตัลขนาดใหญ่และหนาปกคลุมห้องนี้ มีความแข็งแรง ไม่มีสิ่งใดมาทำร้ายได้ปราศจากการแทรกแซง ตลอดการบำบัด ขอน้อมจิตทุกท่าน มาอยู่ที่ใต้ต้นไม้เบื้องหน้า เป็นหาดทราย มีทะเลแสงสีเทอร์ควอยซ์ คืนนี้เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง แสงสว่างของพระจันทร์ส่องลงมากระทบทำให้เห็นผิวน้ำเป็นสีเทอร์ควอยซ์อย่างเห็นได้ชัด ตอนนี้ทุกท่านทำความรู้สึกที่จักระที่4นะคะ ขอพลังงานแห่งท่านฮานิเอล ช่วยเยียวยา ปมความกลัว ปมความด้อยค่า ปมความไม่มั่นใจ ปมความทุกข์ ปมความเสียใจ ปมความนินทาว่าร้าย ปมความคิดลบ คิดไม่ดีต่อตนเองและผู้อื่น ปมอีโก้อัตตา ปมกลัวการพลัดพราก ปมกลัวความมั่นคง ขอพลังงานแห่งท่านฮานิเอล ช่วยเยียวยาปมเหล่านี้ และแทนที่ด้วยความกล้า แทนที่ด้วยความสุข แทนที่ด้วยความพูดจริง แทนที่ด้วยการพูดดีทำดี ให้ทุกท่านทำความรู้สึกที่จักระที่4และน้อมพลังงานแสงสีเทอร์ควอยซ์นี้ เข้าไปเยียวยาทุกปมที่กำลังผุดขึ้นมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นความเศร้า ความเจ็บปวด ความทุกข์ใจ ความทรมาน ให้ทุกท่านมองดูปมนั้น ด้วยความเข้าใจ ดูปมนั้น เพื่อมาพัฒนาเป็นตนเองในเวอร์ชันที่ดี ดูปมนั้นเป็นบทเรียนที่ดี ขอพลังงานแห่งแสงสีเทอร์ควอยซ์ พลังงานแห่งท่านฮานิเอล ช่วยบำบัดเยียวยา ปมทุกปมที่ยังคงค้าง ยังติด อยู่ภายในใจ ขอเปลี่ยน ให้เราเป็นคนที่มีพลังงานสร้างสรรค์ เป็นคนที่แก้ไขปัญหาอย่างถ่องแท้ เป็นคนที่ เรียนรู้สิ่งใหม่ตลอดเวลา คิดในทางบวกตลอดเวลา เป็นคนที่มีความสุขกับตนเอง ขอให้พลังงานสีเทอร์ควอยซ์ นำไปสู่พลังงานการตื่นรู้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ให้ทุกท่าน เยียวยาปม ที่ผุดขึ้นมาด้วยพลังงานสีเทอร์ควอยซ์นี้นะคะ ทำความรู้สึกที่จักระสีสักครู่ค่ะ จงเอาชนะความกลัวด้วยความกล้า เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด เมื่อเติมพลังงานสีเทอร์ควอยซ์จนเต็มที่จักระที่ 4 แล้ว เรา จะมาส่งพลังงานความรัก กันค่ะ ขอขอบคุณพระผู้สร้าง ครูครูบาอาจารย์ทั้งหลาย พระแม่ไกอา อาร์คเองเจิลทุกพระองค์ พระแม่ควีนแห่งอาร์คทูเรียน แห่งดาวอาร์คทูรัส ท่านลอร์ดแอสตาและกองกำลังแห่งสภากาแล็กติก เหล่านักรบและกองกำลังแห่งดาวโรบอท ขอบคุณท่านฮานิเอล ขอบคุณ Higher Self ขอบคุณครอบครัวทางด้านจิตวิญญาณ และขอบคุณร่างกายนี้ที่เข้าสู่สภาวะในค่ำคืนนี้ ขอส่งพลังงานความรัก พลังงานสีเขียวแกมฟ้า พลังงานสีเทอร์ควอยซ์ ขยายออกไปทั่วสนามพลัง ส่งออกไปให้ทุกสรรพสิ่ง ทุกสรรพวิญญาณ ส่งออกไปยังที่พัก ที่อยู่อาศัย ส่งไปยังที่ทำงาน ส่งไปยังบ้านใกล้เรือนเคียง ส่งไปยังแหล่งน้ำ อากาศ พื้นที่สีเขียว สัตว์ทุกชนิด ส่งไปทั่วทุกสารทิศ ส่งไปหาพระแม่ไกอา ส่งไปทั่วโลก ส่งไปทั่วจักรวาล ส่งไปทั่วอนันตจักรวาล ส่งไปทั่วทุกกาแล็กซี่ ขอน้อมจิตกาย ขอน้อมจิตทุกท่านมาที่กายและสูดลมหายใจเข้าลึกยาวช้า เมื่อบทกลอนจบค่อยลืมตานะคะ
ซาแมนต้าท้าแสงผู้แกร่งกล้า เผชิญหน้าหาปม บ่มจิตให้ ใครต้องการขจัดปมให้สิ้นไป เราดูให้ พระช่วยชี้แนะแนวแก้ปม เพียงพูดคุยคุ้ยจิต มืดมิดอยู่ เพียงฟังดูรู้สึกได้ในใจขม พอเอ่ยปากก็บอกได้ถึงใจตรม แนะปลดปมปลดเปลื้องเรืองชีวี ขอเอื้อนเอ่ยก่อนลาจากในคืนนี้ เรายินดีวางลิงก์หน้าห้องให้ หากสนใจเชิญมาจองที่ไว้ เราเต็มใจแก้ปมให้ ท่านทุกคน